There's gotta be another way out. I've been stuck in a cage with my doubt. I've tried forever.
โอเคนะครับ ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแอปนะที่มีชื่อว่า SuperMii Make Comic Stick นะครับ Sticker นะครับ ก็มันเป็นแอปนะครับที่เกี่ยวกับทำรูปภาพหัวตัวใหญ่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นรูปแล้วนะครับ ก็นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ พิมพ์มาว่าซูเปอร์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็มาโหลดกันได้นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับว่าความสามารถมันทำอะไรได้บ้างนะครับ งั้นผมขอตัดคลิปตอนที่เข้าแอปเสร็จก่อนนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็กลับกันมาแล้วนะครับ ก็ได้เข้าไปแป๊บเดียวเองนะครับ ก็นะครับคราวนี้ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะสร้างแบบ boy หรือ girl นะครับ ผมจะเลือกเป็น boy แล้วกันนะครับ อันนี้คือให้เราเลือกหัวนะครับ ว่าจะแบบไหน มีให้ใส่สีด้วยนะครับ ก็แบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ ทำไปครับทำไปทำไปแล้วจะไม่ให้เดี๋ยวจะมีให้เราจุดฉลากทุกวันนะครับ ก็ศึกษากันไปเลยนะครับ พยายามศึกษานะครับ ถ้าไม่รู้อะไรก็ถ้าสงสัยอะไรก็ถามใต้เรียนคลิปได้เลยนะครับ ถ้าเซฟไม่เป็นก็นะครับให้กดทางขวาสุดนะครับ กดแล้วก็กดนี่ครับตรงนี้ หรืออันนี้ แต่ผมว่าให้กดอันนี้แล้วกดอันนี้นะครับ อันนี้ นะก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะ ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามกันได้เลยนะครับ ผมก็ลืม อันนี้ก็เป็นช็อปนะครับ ที่ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกจุดฉลากนะครับ นี่จุดฉลาก อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ศึกษากันเลยนะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปไปก่อน สวัสดีครับ